สวัสดีครับทุกคนสบายดีพี่น้องสาวลราวสวัสดีพี่น้องสาวไทยวันนี้มาอยู่กับช่องเปเร่วิธีก่อนนะครับเราจะมารวมคลิปที่ว่าไปเที่ยวไทยกันนะครับกับทีมงาน s t ีเวลเลอร t จ o n เจยกิร์แมนนั่นเองเนาะอาหารการกินครบขัน้นพร้อมกับรถบัสอีก5คันรถนั่นเองบวกกับคนอีก100กว่าชีวิตกับทีมงานออกเกไนนะครับ ขอแกน้อยเป็นยิ้มกว้างโอ้โห,โหโล,ลายสยายเสียวนี่ก็จะมีกิจกรรมเนาะกดเซ็กสุขภาพกดเลือดกดอย่างบอกก็เลยว่าขอดิ้นเข้านอนเวลากดเลี้วนี่โอ้โหฉีดเบียร์12โมงมาได้กินข้าวเช้าตั้งแต่เมื่อคืนนี่พูดไหมว่านี่เนาะอาหารการกินก็โอ้โหแซ่บเลยกินแล้วอยากกินอีกแน่นอนเลยเนาะอันนี้บรรยากาศการ และที่สําคัญเนาะทางสติเบลของเฮากับบุคคาเนาะสนับสนุนทีมเตะบ,บัลของเยอรมันและก็ของไทยเนาะเป็นทางด้านของบีจีปทุมและก็เป็นทางด้านของ um, บุรุษเชียดอทมุลนั่นเองเนาะลิงฮาร์แลนด์ก็ยิงยูนเนาะอันนี้ก็ข้าพเจ้านั่งเหงาเฮานอนเนาะเพื่อสัมนมา,ากวัวจะเลวเนาะกับอาการไข้นั่นเองเนาะโอ้ยบอกว่าทรมานครทรมานเออสำหรับการเป็นไข้ที่ว่าแบบยาวนานเนาะเสียเลยเนาะไปครั้งนี้แบบปิดไข้นี่เนาะ ก็ขอบใจทางสตนะีเบลเออร์ตันนาะที่มอบโอกาสการไปเที่ยวนาะหรือว่าสัมมนาเนาะอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็อยู่ที่เอนะ่อเลกแฮปเว่นเนาะอยู่ที่เคลื่อนอันยังกับโบคงนยาลืมแล้วเนะวาะใครคงก็คอมเมนต์มาบอกแลยเนาะพี่น้องสาวไทยของเราเนาะอืมนี่เนาะบรรยากาศการลินการเที่ยวก็จะรวมอยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดเลยเนะาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ให้ในเด้อ สนับสนุนคลิปโดยเครื่องทำนวามอุน่นสตีเบลเอลตันจากเยอรมันอาบอุ่นใจไพ่ไ่กระยากอาบสตีเบลเอลตันเรื่องน้ำมั่นใจสตีสปสบายดีเนาะวันนี้ก็อยู่ที่เลขแฮปเว้นคือเกนะ้าเนาะตอนนี้เราก็ตื่นเช้าแล้วเน,ะนานะก็เลยเดินทางไปอะเดินทางกินข้า,าวเนชะ้าเนาะมูไปพาบเป็นะเตื่นสวยกันมู เพราะเมื่อยเนาเป็นไข้อีกน่งเมื่อวานนี่ไปกับแบบห้องพักก็จะเปลี่ยนแบบนี้เลยเนอะกับแบบวานนี้รื้อว่ามีอย่างกันเ,นเปิดนี่เห็นมเลย <c oughs> <c oughs> เห็นด้านในหมดเลย <c oughs> ห้องละ3สามคนนะ มันก็จะมีเรือยอดอยนะทุกคนเห็นอันนี้ก็จะเป็นรถรับส่งจากที่พักลงไปทางล่างนี้นะมันก็จะเป็นเคลื่อนเนะน้ำตอนนี้เดี๋ยวจะ ตอนนี้ไปเลยแต่ว่าที่เชิงมันจะมีเื่อนน้อยๆตามแนวภูเขาเนาะว่วแนวภูเขาหรือว่าจะเป็นทางที่เราขี่รถมาเขียนเงอนน้อยๆน,นี่เสวยงาม อันนี้มันก็จะเป็นกระตุกเนาะโยมโยมมั่งครับจะเป็นเป็นจุยจ้ยจุย้ยจุ้ยจุ้ยเนาะมันจะแบบฝูน้ำเนาะเพราะว่าบอนกินข้าวแล้วนนก็จะเป็นบุฟเฟ่นะก็ต้องเอาอันนี้อ ทางสตูด <l id> ิโออตกงอดเพื่อแปงากโมให้กับพ right ี่ชีอนตอนนี <in> enfin ้จะได้เดินทางไปด้านใหม่นะนี่นะด้านตัวมานันเองจะมีหลายมีหด้านหกด่านเจ็ดด่านนี่ยนะจิ้วไปได้ประมาณนี้ ทีนี้ถามว่าทำไมถึงมาแชรลูกค้ามักจะถามเราว่ามาล้ลูกค้าจะดู้าในสาขาหรือถามเราว่าค่า c s ในน้ำที่ผ่านการรองเรื่อรองน้ำแล้วเนี่ยเท่าไหร่อีกค่านึ่ก็คือค่า p s ว่าค่า p s เราเนี่ยเท่าไหร่ค่าตัวนี้ค่า s ตอนนี้ก็จะเป็นการท่ายกบัวทุกคนจะเพในงานของส t เบลเอลรั่นนันอ้แบบการกวมุมสูง nhặt trong treo nhiều lề nào sẽ lại đưa nam hai đây sáng เดินทางี่ไปขึ้นเพื่อเนานจะไปดิ้นขึ้นเยอะขึ้นอันแพ้เปียกจุจมไปลวโอ้แบบบ้านพักอะไรมีเยอะมากจริงๆนะครับ เนี่ยบรรจุได้เป็นหมื่นคนเลยนะแ <c oughs> พร่เปียกตรงนี้นะครับตรงที่ยาวๆนี่เลยกำลังจะขึ้นแล้วก็จะมีรถล,ลากนนเนาะ <c oughs> จะมีเฮากอมปั้นมาลากไปเลยเนาะ <c oughs> นี่เขาก็นั่งอยูกก่เจสซี่เนาะทั้งห <c oughs> ลัเลงเขาจะเป็นช่นงางสองนเดียวทุกคนเลยกำ <c oughs> ลังจะขึ้นแพร่เปียกเนาะทุกคน ไปเรียนนำการเรนเพื่อเปียงนำการตอนนี้คนขึ้นก็เต็มหมดแล้วนะครับเดียวนิดหน่อยเองนีกหน่อยเดียวเราต้องไปขับรถเลลากไปเลยเนะาะก็ขึ้นดีกว่ายานวั <c oughs> นนี้ก็ขึ้นเพื่อเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปนะหนึ่งโมงนะลากไปเลยนี่เราก็ให้เจสกี่มารับนะ <5 S 2> ไปที่นั่นเลยใส่เชือก่อนเหรอครับครับเดี๋ยวพาอีไปก่อนเะครับชาวสตีเบลปุ่มือให้กล้องเลยครับตอนนี้ก็เริ่มลากออกมาแล้วนะทุกคนนี่ลากออกมาลากออกมา แบบกลางมหาสมุทรหรือว่าทะเลนี่แหละเนาะอ่างเก็บน้ําเขื่อนอะไรไม่รู้เนะาะใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคือคลิปนี้มันก็เป็นคลิปเก่านะเพราะว่าอาลุงไปทีหนึ่งแล้วมันก็ติดลิขสิทธิ์เพลงนะตอนนี้เราตัดเพลงออกไปนี่รับบ่าวเล่กับสาวนีนะครับนี่ก็อยู่ทางหน้าก็ยกมือโบกเวกนะครับเดียวถ้าผมลงไปได้น,นี่โอ้โหโดนทีบตกน้ำไปแล้ว ก็เก็บไว้เป็นความทรงจำนะว่าครั้งหนึ่งก็เคยไปเที่ยวไทยนะอืมเป็นอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลเออไม่ใช่นะเขื่อนอะไรไม่รู้แหละอยู่ที่แตงฮปเป็นนะใครดูก็คอมเมนต์มาบอกเลยนะประชาชนสาวไทยก็ได้อะใครที่เคยไปบอกหน่อยนะบอกน้อยบอกหน่อยนึดนึดมาแล้วนึดลงมาคนแรกหรือ่า

ปฏิงานวัดเนะน,นี่ันี้ของสตีเบลฮอจัดกันเองเนาะยืนเราผลตรวจก่อนนะจ๊ะผลตรวจขึ้นนะครับผมขีดเดียวนะครับให้เจ้าหน้าที่นะครับตรวจเช็คนะจ๊ะเสร็จแล้วเข้างานได้เลยนะครับเนานะก็เป็นก่อนงานเริ่มเนาะงานเลี้ยงของสตนะีเบลเนาะเป็นทีมงานวัดเลยนะทุกคนเนาะก็จะมีอ่าเลินะ่มจเนาะสุดแยมยโสธรน,นี่ครับ มมแบบเจ็ดเจ็ดตาเลยนะแตเดี๋ยจะเป็นการแจกของรางวัลเนาะ เราก็ได้กำลังวันไปแล้วเนาะนี่จะเป็นกองเนาะ๋ยนนี้กำลังรองกองกันอยู่นี่ก็เัียนคิวไปปลากระป๋องนะครับเดี๋ยวจะใช้ตนนัวน,น,นี้ไปซื้อนะี่อันนี้ซื้อเนาะถ้าปลาถูกลม,ลมก็จะได้ของเล่นกระป๋อง สวัสดีคัะสวัสดีค่ะบสกันสวัสดีเลยสวบคมกไดคก็เดียวทักทายกันต่อรอสำหรับช่วเรีีขนขึ้นอีสวัสดีครับผมไก่หนุ่มมาถครับยิ้มกว้างถั่วแอนดกอดได้ครับสวัสดีครับ นูนะคะสำหรับตัวหนูเองนะคะขออนุญาตแนะนำตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทายก่อนไทยวานนี่นะอ๋อเสียงก็เสียงหน่อยตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วแต่ตัวสวยเดี๋ยวต้องพูดแบบนี้ก่อนนะคะขออนุญาตนะคะก่อนแนะนำเพลงก่อนชื่อว่าน้องน้ำหวานนะคะน้องน้ำหวานอยู่คันที่สี่ไทยได้ไปจันทบุรีในรอบที่แล้วคุณบ้างกยกมือเลยค่ะยกมือหน่อย